เอ้น้องน้องแมว น้องแมวกลับมาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย อ่าเข้ามาแล้วกลับมาแล้วนะลูกนะ กลับมาแล้วกินข้าวกินน้ำลูกเนอะ กินหากินน้ำนะอยู่ในบ้านนี่นะลูกนะ อยู่ในบ้านนี่สัก สี่ห้าวันแล้วเนาะ ก็อยู่ไปก่อนก็ได้นะข้างนอกไม่ ข้างนอกไม่ไม่ปลอดภัยลูกเนาะข้างนอกไม่ปลอดภัยครับ อ่าอยู่ในบ้านนะกินข้าวแล้วลูกกินเลยกินเลยจุ๊บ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 เก่ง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 นะเก่งเก่งเนาะ ข้างนอกไม่ปลอดภัยนะข้างนอกเป็นโรคภัยเยอะแยะเลยฝนก็ตก ฝนก็ตกตกอีกแล้วฝนตกอีกแล้วน้องมาถึงเร็ว ก่อนฝนตกไปนิดเดียวเนาะ นี่ฝนมาอีกแล้วครับอยู่นะนะปลอดภัยดีแล้วนะ อยู่ไม่กัดแล้วเด้ออยู่นี่สบายใจอยู่ไม่กัดนะ นะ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 อืม ตอนนี้ก็รับน้องเหมียวกลับมาแล้วเนาะ ให้พักอยู่นี่ ส่วนเหมียวอื่นๆนั้น อ่า ยังป่วยกันอยู่ ยังป่วยกันอยู่ก็ยังไม่ได้ทำแล้วตอนนี้ยังทำไม่ได้นะ เราคงจะทำได้เท่านี้ก่อนนั้นก็ต้องรักษาอาการ โรค หัด โรคหัดเนาะ ตอนนี้มีเหมียวกำลัง เข้ามากันเนาะ อ้าวแม่เมียด้านนี้แม่ลูกของแม่เทาลาย ลูกของแม่เทาลายนะ ลูกของแม่เทาลายไม่ใช่เทาลาย <laughs> สาม สามสี สามสีอ่อนหลวงพ่อจำผิดจำถูกแล้วนะลูกของนี้แม่ลูกลูกของแม่สามสี สามสีอ่อนนอนเล่นกันลุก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  ลุกลุกลุกสนุกสบายใจนะสนุกสบายใจ ด้านนี้แม่ แม่สีหมอก แม่สีหมอกดูแลลูกอย่างดีเลย ลูก ทั้งลูกจริงและลูกบุญธรรม ลูกบุญธรรมอีกหนึ่งอยู่ด้วยกันแย่งกันกินนมอยู่แล้วแย่งกันกินนมอยู่แล้ว ลูกบุญธรรมอยู่นอนขวางลำเลยนะ ลูกจริงๆกินนมหมดแล้วทั้งห้า หรือรวมทั้งหกเนาะอยู่ด้วยกันนะได้แล้วแล้ว <laughs> แย่งกันแย่งกันนะขอกินด้วยขอกินด้วย ขอน้องสมาชิกใหม่เขากินด้วยนะสมาชิกใหม่อยู่ข้างนอกตรงนี้ แม่ให้ลูกกินนมนะลูกนะโอ้ นมไม่พอกินนะนมไม่พอกินแย่งคนละจุ๊บละจุ๊บ คนละเต้าละเต้ามีหกเต้าลูกมีหกเต้านะ หกเต้าจะพอดีอ่าได้กินแล้วอ่าได้กินแล้วได้กินแล้วได้กินแล้ว เขาก็แจ้งให้ เอฟ ซี ทุกคนทราบได้รับทราบนะว่า น้องเหมียวที่ช่วยมาเมื่อเช้านี้น้องก็อยู่มาอยู่กับเป็นลูกของแม่สีหมอกนี่เนาะกำลังกินนมมุดกินนมอยู่เนี่ยครับ มุดกินนมอยู่นี่ครับอ๋อแย่งกันแย่งกันเยอะเลยครับ ถ้า เดี๋ยวเขาโตขึ้นหน่อยก็จะให้กินนมเสริมนะเมื่อเช้าลองกินให้กินนมเสริมแล้วเขากินได้นิดเดียว ลองใส่นมใส่หลอดใส่ขวดเด็กน้อยกินนะกินได้นิดเดียวเนาะแต่อยู่กับแม่นี้ได้กินนมแม่นี่ด้วยก็โอเคแล้วเนาะ ส่วนอันนี้แม่ดวงดี แม่ดวงดีก็รักลูกดีนะรักลูกดีแต่ว่าลูกเขาคนละวัยแค่นั้นเอง ลูกเขาคนละวัยกันก็เลยอยู่ด้วยกันไม่ได้ เพราะเด็กๆพวกนี้เขาโตแล้วเขาวิ่งเล่นกันได้แม่เขาก็สบายใจขึ้นไปนอนอยู่ริมนู้น นี่เราเอาลูกอีกวัยเด็กเล็กกว่ามาอยู่ด้วย เขาก็เลยแม่เขาเลยไม่ได้มามากอดมันไม่เหมือนกับไม่เหมือนกับแม่ สีหมอกเนาะแม่สีหมอกเขา ลูกเขาอยู่ในวัยเดียวกันเขาเลยกอดลูกได้ให้ลูกกินนมได้นะครับ ลูกของแม่สีหมอกก็กินนมตรงนี้เนาะเนาะ เนาะตัวสีทองสีส้ม สีส้มเข้มๆกว่าเขานั้นนะคือลูกเหมียวที่ รับบิณฑบาตมาเมื่อเช้านะครับ หนึ่งเหมียว นอกนั้นสีอ่อนๆนั่นคือสีเทาๆมันนั่น สีหมอกหมอกเหมือนนั่นคือแม่เขาแม่สีหมอกเลียหลานเลียลูกน้องเลียบุญธรรม ดูแลอย่างดีเลยโอ้จุ๊บจุ๊บจุ๊บ อย่างนี้ก็คงจะอยู่ได้ด้วยกันได้อย่างดีเนาะ ขอให้อยู่รอดปลอดภัยลูกเนอะอยู่รอดปลอดภัยแข็งแรงแข็งแรงนะ แข็งแรงแข็งแรงลูกเนอะหลวงปู่จะให้อยู่ในนี้ไปก่อนนะสักสองเดือนนะ เอากอดกอดโอ้ยน่ารักจังเลยกอดโอ้ยกอดหลาน <laughs> เออกอดน่ารักจังเลยเอาลูกกอดเอาลูกโอ้กอดไว้เลย อืม นี่นะนี่นะเนาะคือ ความรักของแม่นะ ความรักของแม่ความรักของเพศแม่ผู้เป็นแม่ แม่ยอมรักลูกเสมอนะ ไม่ว่าลูกนั้นจะเป็นลูกมาจากที่ไหนแต่ว่าไปอยู่กับแม่ก็เป็นลูกของแม่มันหมดแล้วเนาะ โอ้ดีจังเลยดีจังเลยโอ้ดีจังเลย เห็นแม่เขารักลูกก็มีความดูและมีความสุขดีนะ ลูกมุดกินนมแล้วมุดกินนมแล้วมุดกินนมแล้ว ครับ ครับก็ขออนุโมทนากับศรัทธาสาธุชนที่ได้ทำ ทุกๆคนทุกท่านเนาะที่มีความรักความเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายขออำนวยพรให้ ทุกคนทุกท่านมีความสุขสมปรารถนาในสิ่งที่ปรารถนาประการทุกคนทุกท่าน สาธุอายุวัณโณสุขังพลัง ด้านนี้ก็นั่งพักผ่อนกันเนาะ อยู่ตรงนี้กันเดี๋ยวก็จะได้มีที่อยู่พัก ที่หลับที่นอน ยุงไม่กัดแล้วเนาะจะให้นอนมุ้งใหญ่ๆนี่ นอนมุ้งใหญ่ๆนี่ตอนนี้ยังไม่เรียบร้อยใกล้ละใกล้จะเรียบร้อยแล้ว ถ้าวันนี้ไม่ได้นอนพรุ่งนี้ก็ได้เนาะ ตอนนี้กำลังทำพี่นาทยานทำไว้ มีประตูเข้ามุ้งลวด ขึงตะข่ายขึงลวดเรียบร้อยนะ ปิดไว้เรียบร้อยแล้ว กรงนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วกรงนี้กรงใหญ่รวมคือจะให้เด็กๆที่เขา ร่างกายสมบูรณ์อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะ นอนในกรงใหญ่ๆนี่เลยครับ นอนเฉพาะกลางคืนกลางวันแล้วก็ปล่อยออกมา ยุงจะได้ไม่กัด ตอนเย็นก็จะพาเขาเข้าไปนอนในนุในมุ้งนี่เลย กางมุ้งเรียบร้อยตะข่ายเรียบร้อย ด้านนี้ใครนี่ใครเอ่ย บุญชัย <laughs> บุญชัยนอนคนเดียวตรงนี้เนาะ ชัยนอนคนเดียวสบายใจแล้วตรงนี้ห้องนี้ห้องเดียว ห้องส่วนตัวคนเดียวเลยครับ ก็ ขอนำภาพนี้ให้ทุกคนทุกท่านได้รับรู้และชมกันสักนิดกันเนาะขอยุติคลิปนี้เพียงนี้ ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลอำนวยพรทุกท่านโชคดีมีความสุขพบกันใหม่ คลิปต่อไปโชคดีมีสุขสาธุ ยังไม่ครบขออีกหน่อยหนึ่ง <laughs> อีกสามเหมียวที่กัก บริเวณไว้เนาะ แพนด้าเทาเล็กแพนด้าเทาขาวเล็ก กับน้องทองสีเทา ทองสีดำขาว กับแม่สี แม่สามสีอ่อนเนาะ นี่อาการถ้าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ การอาการหนักอยู่เนาะครับ อยู่ในนี้นะในกรงเล็กๆนี้มีพื้นที่ไว้อยู่แล้วก็กางมุ้งให้ด้วย กางมุ้งให้ด้วยยุงไม่กัดอันนี้ยุงไม่กัดเนาะ กางมุ้งให้ มุ้งเข้าไปเรียบร้อยเนาะไม่กัดตรงนี้เนาะครับ ครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไปขออำนวยพรทุกท่านโชคดีมีความสุข ทั่วกันทุกคนทุกท่านสาธุ หนวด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 แพนด้าหนวด สีสุดาสีสุดาสีสุดา สีทองแม่สีทอง แม่สีทองจ้า มณีทรัพย์จ้ามณีทรัพย์ บุญบุญสมบุญอะไร ไม่ใช่บุญส่งบุญส่งนี่บุญส่งบุญสมอยู่ในนู้นบุญส่ง จะได้หนวด บุญส่ง มีใครอีกใครอยู่ตรงนี้อีก เท้าเล็กเท้าเล็กเท้าเล็กอยู่นี่มา วันนี้ฝนตก <laughs> ฝนตกแล้วก็ ทำอะไรยังไม่เรียบร้อยดีนะตกก็ขลุกขลักนิดหนึ่ง แต่น้องเหมียวรับมาแล้วรับมาจาก คลินิกหมอแล้วเนาะ เดี๋ยวขอแจ้งอีกท้ายคลิปนี้อีกนิดหนึ่งเนาะ สำหรับท่านใดที่ส่ง ไม่ว่าจะส่งอะไรมาก็แล้วแต่เนาะ ที่มาบอกว่าเก็บเงินปลายทางเก็บตรงนั้นตรงนี้ราคา หนึ่งพันสองพันสามพันนะเนาะอันนั้น ไม่ต้องไม่ต้องส่งมานะถ้าลักษณะนั้นเนาะเพราะมีหลาย หลายเจ้าส่งมาแล้วบอกบอกว่า เก็บเงินปลายทาง คนนั้นสั่งมาให้คนนี้สั่งมาให้นะงั้นไม่ได้กูไม่มีปัจจัยที่จะ จ่ายตรงนั้นเนาะ ก็ขอแจ้งให้ ทุกท่านทราบเนาะถ้าจะส่งของให้หลวงปู่ อ่าไม่อ่าถ้า ให้มาเก็บปลายทางนี่หลวงปู่ไม่รับไม่รับสักเจ้าเลยนะเพราะว่าหลวงปู่ไม่มีไม่ได้สั่ง เห็นมีส่งจะสั่งนู่นไอ้นี่มาให้อะไรไม่รู้ของหลวงปู่ไม่รู้จักเลย ส่งอันนู้นไอ้นี่อะไรมา อาหารเสริมอาหารเสริมอาหารกินอาหารอะไร คอลลาเจนคอลลาเจนอะไรไม่รู้นะ สบู่ยาสีฟันอะไรไม่รู้นะหลวงปู่ไม่รับนะเพราะว่า เห็น มาถึงบอกว่าส่งมาเก็บเงินปลายทาง พันหนึ่งสองพันสามพันอะไรมันมันทำไม มาเขาหาวิธีนี้กันนะหลวงปู่ก็ไม่ทราบว่าเป็นของผู้ใดในนั้นก็ไม่ได้บอกชื่อว่าเป็นของผู้ใดผู้ใดส่งสั่งกันนะ มาถึงผู้ก็ขอมาส่งครับขอเก็บเงินปลายทางนี้เท่านั้นเท่านี้นะ ก็ขอบอกให้ทุกคนทุกท่านทราบเนาะ ถ้าจะส่งมาเพื่อน้องเหมียวก็ต้อง หมายเฉพาะของ จะมาบอกว่าเก็บเงินอันนี้ไม่ไม่ไม่รับผมไม่รับนะขอแจ้งทุกคนทุกท่านได้รับทราบด้วยก็แล้วกันเนาะ อาจจะไม่ใช่พวกเราหรอกเป็นคนอื่นคนที่ไม่ไม่พึงประสงค์ <laughs> ไม่หวังดี เขาหวังทำธุรกิจเขาลักษณะนั้น หลวงปู่ไม่รับเนาะขอขออนุโมทนากับท่านเนาะที่ ได้รับชมคลิปของหลวงปู่ด้วยดีตลอดมาและตลอดไปขอ อวยพรให้ทุกท่านที่มีความรักความเมตตาต่อน้องเหมียว ต่อน้องไก่ต่อหลวงปู่และต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ได้ร่วมด้วยช่วยกันดูแลน้องเหมียว ตั้งกับเป็นอยู่ที่อยู่อาศัยของกินของใช้ยารักษาโรค ขอบุญกุศลจงอวยพรให้ทุกท่านพบความสุขความปรารถนาทุกกันทุกท่านทุกคนสาธุ อายุวัณโณสุขังพลัง